มาครับ เรามาดูตัวไฮไลท์อีกหนึ่งตัวของปีนี้เลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้า All New Yamaha R15 นะครับ หรือว่า R15 นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวธรรมดาครับ ตัวธรรมดา ส่วนตัวนี้คือตัว M นะครับ ไม่ธรรมดาเพราะมันมี M นะครับ ซึ่งราคาก็เปิดไปแล้วครับ ตัวนี้คือ 115,000 บาทครับ ส่วนตัวนี้คือ 135,000 บาทนะครับ ซึ่งเอาละครับคำว่า all new ครับ นั่นก็หมายความว่ามันใหม่ทั้งคันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันใหม่ยังไงครับ เอารูปโฉมภายนอกกันก่อนเนาะ รูปโฉมภายนอกนี่ขอเอาตัวนี้ก่อนเลยกันนะครับ ตัว M เนี่ยมันจะ เอาง่ายคือมันจะดูง่ายกว่าสีดำนะครับ <laughs> นี่ครับ รูปทรงภายนอกครับ ผมบอกเลยครับว่า ถ้า R15 กับ R7 ตรงนู้นนะครับ R7 อยู่ตรงนู้นครับ ขี่ข้างกันเนี่ย ผมแยกไม่ออกเลยนะ ผมคิดว่ามัน R7 ทั้งหมดเลยอ่ะ หน้าเหมือน R7 กันมากนะครับ หน้าเหมือน R7 มาก แต่ว่าจะต่างกันตรงไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ของ R7 นู่นนะครับ มันจะอยู่ตรงข้างบนนะครับ ไฟหรี่ R7 มันจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าของ R15 มันจะอยู่ตรงข้างล่างนะครับเห็นไหม ส่วนหน้าตานี่เหมือนกันหมด <laughs> หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ฝาแฝดชัดๆเลยอ่ะ ฝาแฝดชัดๆเลยนะครับ ขี่ด้วยกันผมแยกไม่ออกจริงๆ <laughs> เปลี่ยนสติกเกอร์ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีใครตาม ไม่รู้ว่าจะมีใครทำไหม เอาสติกเกอร์ R7 มาใส่ R15 <laughs> แยกไม่ออกแน่นอน <laughs> ขี่มากลางคืนแยกไม่ออกเลย เหมือนกันมากเลย เขาถอดแบบออกมานะครับ นี่ ช่วงท้ายก็มีการปรับใหม่ครับ ปีกเนี่ยมันจะบานออกนะครับ คล้ายๆตัว R1 เลยนะครับ เนี่ย มีเจาะชงเจาะช่องคล้ายๆ R1 เลย ถ้าเป็นของตัวเก่ามันจะไม่บานขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นของตัวเก่ามันจะไม่บานออกขนาดนี้นะครับ อันนี้โคตรบานเลย และตรงนี้จะเป็นแบนๆนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ ข้างๆก็เหมือน R7 อีกอะนะครับ ฝั่งเนี้ยผมจำได้เลยลักษณะคล้ายๆ R7 เลยนะครับ เนี่ย คล้ายๆกันนะครับ มีเจาะมีเว้นตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม ซึ่งการที่เขาเว้นตรงนี้ไว้ไม่ใช่ว่าแค่ความสวยงามครับ เพราะว่าเขาจะ maintenance เรื่องของไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นรถคันอื่นเนี่ยเขาอาจจะปิดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดจะมาเติมน้ำมันเครื่องเพื่อต้องรื้อตรงนี้ออกนะครับ เขาก็เลยเว้นไว้ดีมากนะครับ นอกจากสวยยังมีประโยชน์นะครับ ตัวนี้ นี่ ส่วนยางเดิมครับ สวิงอาร์ม สวิงอาร์มอย่างเท่เพื่อนๆ สวิงอาร์มอย่างเท่เลยอะ แต่ก่อนมันจะมาแบบติดปิดทึบๆนะครับเดี๋ยวนี้เปิดโล่งนะครับ ขาพักคนซ้อนก็ยังโหโคตรเฟี้ยวเลย นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดู R7 ครับแล้วเพื่อนๆจะแยกแค่ไม่ออกอ่ะบอกตรงๆ <laughs> เฮ้ย คันเกือบใหญ่เท่ากันนะครับ R15 จะเล็กกว่าตัว R7 นิดนึงนะครับ ตัว R7 นี่ก็จะใหญ่พอๆกับ R3 อันนี้ R3 นะครับ อันนี้คือ R3 อันนี้ R7 นะครับ ดูเอาแล้วกัน ใหญ่พอๆกันนะครับ R7 R3 นะครับพอๆกันเลยนะครับ ตัวนั้นก็จะใหญ่พอๆเกือบเท่า R7 R3 ตัวเนี้ยนะครับเพียงมันเล็กกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ได้หน้าจอนะครับเป็น LED ครับถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นหน้าจอเหมือนโฉมเก่าครับ ขอเรียกว่าโฉมเก่าแล้วกันหน้าจอแบบโฉมเก่าแต่ว่ามันจะเพิ่มลูกเล่นมานิดนึงแต่ถ้าเป็นตัว M เนี่ยจะได้หน้าจอที่ว่าคล้ายๆ R1 นะครับมีไฟ shift light บอกด้วยนะครับมีแอปอะไรอยู่ข้างๆ แหมนึกว่า R1 นะครับแต่ว่าจอมันไม่ใช่จอสีนะมันเป็นจอขาวดำนะครับ ดิจิตอลขาวดำนะครับก็โอเคนั่นคือรูปร่างภายนอกครับที่บอกว่า R1 R15 เนี่ย ดึงดีไซน์มาจากเจ้า R7 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้าสองคันนี้ขี่คู่กันแยกกันไม่ออกนะครับคล้ายกันมากเลยนะครับ ส่วนความแตกต่างครับระหว่างตัวธรรมดาครับกับตัว M นะครับ ตัวธรรมดาออปชั่นต่างๆจะคล้ายกับตัวเดิมจะคล้ายกับโฉม ตัวปี 2017 หรือ 18 ผมไม่แน่ใจครับเอาเป็นว่าก่อนที่มัน โฉม V3 อ่ะอันนี้คือโฉม V4 นะครับ ออปชั่นต่างๆจะคล้ายกันครับแต่ว่า R15 ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของ Y Connect มาด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีเรื่องของ Y Connect นะครับแล้วก็ เรื่องของโฉมใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัว M นะครับถ้าเป็นตัว M เนี่ย หนึ่งแหละมันจะมีออปชั่นใหม่นะครับที่ว่าเสริมแต่งเข้ามาครับเยอะมากเยอะกว่าตัวธรรมดานะครับ อย่างที่หนึ่งเลยคือ ABS นะครับ ABS ทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังครับ ล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับไม่ใช่แค่มีเฉพาะล้อหน้าอย่างเดียวครับสองคือเบรกครับเบรกได้เป็นเบรกแบบ มียี่ห้อนะครับของไบเบ้นะครับ ไบเบ้ก็คือเป็น ยี่ห้อเบรกของ ค่ายลูกเขาเรียกว่าเป็นลูก เป็นค่ายลูกของ แบมโบ้นะครับเนี่ยครับไบเบ้นะครับ ถ้าไปดูตัวธรรมดาครับมัน2 pot เหมือนกันครับแต่ว่า เห็นถึงความต่างเลยไหมเพื่อนๆเห็นถึงความต่างเลยไหม pot มันใหญ่กว่ากันเยอะนะเพื่อนๆ pot มันใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ ข้างหลังก็ยังเป็นของ Nissin นะครับแต่ข้างหน้าเป็นของไบเบ้นะครับ สีทองด้วยนะครับ แล้วก็โช้คครับก็จะเป็น KYB นะครับโช้คของ KYB นะครับ จานใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะหน้าจอเนี่ยจะได้เหมือนคล้ายๆของ R1 ครับแต่ว่าไม่ใช่จอสีนะเป็นจอขาวดำนะครับ เป็นจอขาวดำมีไฟชิดลงชิดไลท์นะครับ การวาง layer การวาง layout ของ ตัวหน้าจอเนี่ยจะคล้ายกับ R1 เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของประกับแฮนด์นิดหน่อยนะครับที่ว่าไม่เหมือนกันนะครับตัวนู้นแค่ off run นะครับตัวนี้มี สตาร์ทอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็มีของตกแต่งนะครับ นี่ครับไม่เหมือนกันครับตัวนั้นเป็นธรรมดาครับแต่ตัวนี้จะสลัก R15M ไว้นะครับแล้วก็ ชุดแผงคอก็ไม่เหมือนกันครับตัวนี้ มันจะมีเรื่องของความเป็นมิติเข้ามานะครับ มีความเป็นมิติเข้ามาอันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ทื่อๆผมบอกแค่นี้มันทื่อๆใช่ไหมให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะทื่อๆนะครับงานหล่อนะครับบอกเนี่ยเหมือนงานหล่อทั่วไปครับแต่ถ้าเป็นอย่างเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นถึงความปราณีตขึ้นมาขึ้นนะครับเห็นไหม แผงคอนะครับนี่ มันจะสื่อถึงความปราณีตมากขึ้น นี่ครับแล้วก็เรื่องของต่อมาครับตัวนี้ครับมี Quick Shifter นะครับนี่ครับ นี่ Quick Shifter อยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับจะเป็น Quick Shifter แบบ up อย่างเดียวนะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าสอดเกียร์ก็ต้องกำคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีมา แล้วก็ option อีกอย่างนะครับนั่นคือ traction control ครับตัวนี้มีมาแล้วนะครับเป็นรถเกียร์150 cc คันแรกเลยครับที่มี traction control มาด้วยนะครับ เอาง่ายๆเลย traction control นะครับกับ quick shifter คันนี้มีมานะครับเป็นเจ้าแรกเลยนะครับในรถ150 cc นะครับ ส่วนที่เหลือครับก็จะมีเรื่องของเพจนะครับคล้ายๆกับ R1 นะครับเห็นไหมเพจ ปั๊มนูขึ้นมานะครับเนี่ยถ้าเป็น R1 R1M น่ะมันจะเป็นพวกตัวเลขบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับ แล้วก็เรื่องของเบาะครับจะไม่เหมือนกันครับเบาะเห็นไหมจะเป็นเรียบๆนะครับแต่เนี้ยจะเป็น ลาย คล้ายๆคาร์บอนนะครับแล้วก็มีปัก R15M นะครับ นี่ครับจะมีปัก R15M มาด้วยนะครับ นี่ครับ เพิ่มความเป็น limited ให้กับตัวรถคันนี้นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ R15M จอดคู่กับ R1M แทบแยกกันไม่ออกคล้ายกันมากสีนะครับ สีตัวนี้ทำให้ผมนึกถึงตัว R1M ตัว 2015 เลยนะครับ เหมือนกันมากนะ สวยมาก จอดคู่กันสองตัวนี้ อย่างที่ผมบอกครับราคาคันนี้คือ135,000นะครับ135,000นะครับคันนี้ นี่ สุดที่สุดในรุ่นนะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องยอมรับราคาด้วยกันครับส่วนตัวธรรมดานะครับก็คือ115,000นะครับ กับออปชั่นเนี่ยต่างกันคนละเรื่องเลย